คุณผู้ชมไปเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นดีกว่า พาไปเปิดประสบการณ์ค่ะ วันเดียวเที่ยว4สวนเลยนะคะสวนสัตว์สวนน้ำสวนกวาง แล้วก็สวนหินล้านปีนะคะแล้วก็จะมี สวนลอยฟ้าบนทางเดินสกายวอล์กด้วยมีดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์เลยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันค่ะ โดยทางด้านของดร.สมิทธิดารากร ณ อยุธยาค่ะ ท่านเป็นรักษาการผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์นะคะ เปิดกิจกรรม Sky Walk Floral View at ขอนแก่น Zoo Season 2นะคะ ซึ่งก็เป็นการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ในการเปิดประสบการณ์แหล่งสันทนาการเพื่อการเรียนรู้การท่องเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่น อย่างที่บอกวันเดียวเที่ยว 4 สวนเลยค่ะ สวนสัตว์สวนกวางสวนน้ำสวนหินล้านปี แล้วนอกจากนี้ค่ะ เที่ยวชมสวนลอยฟ้าบนสะพานสกายวอล์กและทุ่งดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์แล้วก็ยังมีสักการะพระพุทธศิลามณีชม unseen อุทยานหินล้านปีหน้าสวนสัตว์ขอนแก่นและทางด้านขององค์การสวนสัตว์ค่ะ ก็จะพัฒนาและส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของสวนสัตว์ขอนแก่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดเป็นการเชื่อมโยงกิจกรรมการท่องเที่ยวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ใครยังไม่มีที่เที่ยวอันนี้เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่แนะนำช่วงนี้อากาศดีอีสานเขาก็เนาะอากาศสบายๆอยู่
โอ้ใช่ใช่ นะไปแล้วเที่ยวครบเลย
ค่ะ
นะฮะ